สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ1 กุมภาพันธ์ 2562 ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายคลิปนี้เรามาดูสูตรเลขดับครับเราจะมาดูดับร้อยบนบ้าง เราจะใช้สูตรนี้เป็นตัวคัดเฟ้นครับตัวคัดเฟ้นสำหรับตัวที่เราจะตัดทิ้ง คาดว่า สูตรที่เราคำนวณได้นะครับจริงๆสูตรนี้คำนวณได้ทั้งหมด7ตัวครับตัดทิ้งทั้งหมด7ตัวดับ7ตัวเลยครับ โอเคครับในหลักร้อยบน สถิติเขาถูก5งวดติดครับเราจะมาเฟ้นหาตัวดับร้อยบน1 กุมภาพันธ์ 2562 มาเริ่มดูงวดแรกครับเดี๋ยวเราจะคำนวณย้อนไปเลยนะครับจนถึงงวด สุดท้าย คืองวดที่1 กุมภาพันธ์นะครับลองดูว่าจะได้เลขดับร้อยบนตัวไหนบ้างในทั้งหมด7ตัว เริ่มจากตัวนี้ครับเราวิธีการคำนวณย้อนไปเราเฟ้นหาวันที่16 พฤศจิกายน เราใช้รางวัลที่1ครับงวดก่อนหน้าคืองวดที่1 พฤศจิกายนใช้เพียงบางหลักครับเราใช้หลักแสนกับหลักร้อย ในที่นี้คือ1บวก8ครับ ผลรวมคือเลข9นำไปบวกตัวเลขคงที่7ตัวครับบวกตัวแรก1คงที่9บวก1เป็น10เอาแค่หลักหน่วยครับคือเลข0 9บวก2เป็น11เอาแค่เลข1บวก3เป็นได้เลข2บวก4ได้เลข3ครับบวก6ได้เลข5บวก8ได้เลข7แล้วก็บวก9ได้เลข8เรียบร้อยครับนี่คือผลลัพธ์เราทั้งหมด7ตัวมาดูครับผลการออกสลาก หลักร้อยบนออกอะไรครับ989 903เลข9ครับผมมีเขียนไว้ตรงนี้เลข9นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ เลขดับเราต้องไม่มีเลข9ครับเพราะออกเลข9เราดับ0ได้ดับ1ดับ2ดับ3ดับ5ดับ7ดับ8ดับได้7ตัวเรียบร้อยครับเพราะว่ามันออก9นี่คือวิธีการคำนวณนะครับของดับร้อยบน ใช้ตามนี้ครับวิธีนี้ ง่ายๆครับไม่ซับซ้อนแต่มีความแม่นยำสูง โอเคครับต่อมาครับเราใช้หลักแสนเลข9ครับหลักร้อยเลข9บวกกันเป็น18บวก1คงที่19ใช้เลข9ครับบวก2ได้เลข0บวก3ได้เลข1บวก4คงที่ได้เลข2บวก6คงที่ได้เลข4บวก8คงที่ได้เลข6บวก9คงที่ได้เลข7 9 0 1 2 4 6 7ออกอะไรครับร้อยบน804เลข8ครับ เพราะฉะนั้นดับผ่าน7ตัวเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาไม่มีเลข8งวดต่อไปเลยครับเราจะได้เป็นเลข0บวก8ได้เลข8บวก1คงที่ได้เลข9ครับบวก2ได้เลข0บวก3ได้เลข1บวก4ได้เลข2บวก6ได้เลข4บวก8ได้เลข6บวก9ได้เลข7 9 0 1 2 4 6 7แล้วก็ผลการออกสลากครับงวดต่อมา3 5 6 5 6 4เป็นเลข5ครับ ตำแหน่งร้อยบนดับ9ดับ0ดับ1ดับ2ดับ4ดับ6ดับ7ดับผ่าน7ตัวเรียบร้อย เดินต่อเนื่องครับยังไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะได้เป็นเลข3บวก5เป็นเลข8ครับ บวก1เป็น9บวก2คงที่เป็นเลข0บวก3คงที่เป็นเลข1บวก4คงที่เลข2ครับบวก6คงที่เป็นเลข4บวก8คงที่เลข6บวก9คงที่เป็นเลข7 9 0 1 2 4 6 7ผลการออกสลากครับ งวด30ธันวาคมงวดต่อมาออก7 3 5 8 6 7เป็นเลข8ครับ ดับ9ดับ0ดับ1ดับ2ดับ4ดับ6ดับ7ดับผ่าน7ตัวเรียบร้อยครับ มาดูงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราได้เป็นเลข7บวก8ครับเป็น15บวก1คงที่เป็น16ได้เลข6ครับบวก2เป็นเลข7บวก3เป็นเลข8บวก4คงที่เป็นเลข9บวก6คงที่เป็นเลข1บวก8คงที่เป็นเลข3บวก9คงที่เป็นเลข4เรียบร้อยครับผลการออกสลาก9 1 9 7 0 7 9เป็นเลข0ครับหลักร้อยบนนะครับ ดับ6ดับ7ดับ8ดับ9ดับ1ดับ3ดับ4ดับผ่าน7ตัวเรียบร้อยครับไม่มีอะไรผิดพลาดครับจนถึงงวดที่ผ่านมาล่าสุด ใช้สูตรนี้ครับมาคำนวณงวดที่1กุมภาพันธ์นะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง มาลองดูครับหลักแสนเลข1หลักร้อยเลข0เป็นเลข1ครับบวก1คงที่เป็นเลข2 1บวก2คงที่เป็นเลข3ครับ1บวก3เป็นเลข4 1บวก4เป็นเลข5 1บวก6คงที่เป็นเลข7 1บวก8คงที่เป็นเลข9 1บวก9คงที่เลข0เรียบร้อยครับดับ นิดนิรันดร์ดับร้อยบนครับร้อยบนเราได้แล้วครับนี่นะครับร้อยบน7ตัวครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านนะครับผมเพียง คำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจของท่านเท่านั้น เป็นกำลังใจเช่นกันการกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ